ไม่ใช่ของตะแป๊ะของปะปา
แบบ
น่ากินจังเลย
น่ากินเลย
ไข่กุ้ง
อื
จะเป็นจะทำมันนะ
ม
อ่ามานั่งนั่งดูอ่ะ
อืมพอแล้ว
พอแล้ว
อืม มา อืม
อ่าฟิวด้วย
อร่อย อ่ะชิมดู อืม อร่อย อืม ครับ
จ๋า
จ๋า
พ่อถอดถูกแล้ว
อืม
ถอดคิ้วพ่อจ๋า
จ๋า
ถอดถูกแล้ว
เออยังไม่สุกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใช่อันนี้ชุดอันนี้น่ะ
อืม อ๋ออันนี้เหรอ
อืม
ใช่
ระวังพริก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้เออเดี๋ยวแม่ทำให้
ขยับออกไปก่อน อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม ได้แป๊บนึงได้นั่นเฟิร์สน่ะอยู่ในนั้น
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้ได้แป๊บนึง นี่ไงมันมันเอาไว้เนี่ยมันมันเอาไว้เนี่ย
อืม
แต่พี่ฟิวต้องค่อยๆกินนะมันร้อนนะ เอาไปไว้ทั้งคนทั้ง เนี่ยประมาณนี้
กุ้งสดๆเลย
แม่มานะ แม่มา มันนะ
เฟิร์สอย่าไปเล่นพัดลม เฟิร์สอย่าไปเล่นพัดลม
อืม
อืม อืม
อืมอย่าไปเล่นพัดลม
เย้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 
เฟิร์ส ร้อนฟิวร้อน
ว้า
แม่อากิน
หืม
อากินหมดละ
เดี๋ยวเรียกนะกินหมูท้าเร็ว
แม่จ๋า
ฮะ น้าเอ็มมันได้เยอะแต่เขาไม่หนุ่มโทรมันบอกว่า ตรวจสอบ โอ้โหน้ำตาลข้างล่าง
เออ
แม่จ๋า
อืม
อืม
มันบอกว่าตรวจสอบเบอร์ของท่านอะไรของท่าน
ดิบๆเลย สดๆดูครับ ว่าจะเป็นแบบไหน
อืมกินเลย
อืม
แม่จบแล้ว
อืม โอเคได้ค่ะ
ใช
เป่าด้วยนะนี่อันนี้มันนะพี่ฟิวจะกินแต่มันไม่ได้นะลูก
่ อืม โอเค โอเค
ร้อนร้อนร้อน ร้อน เป่าเอาถือไปเป่า
อืม
อืมเอาไปไปเป่าพัดลมเป่านานๆนะ
แม่เราค่ะแล้วแล้ว
โอ้ยยังไม่หายร้อนเลย ไปเป่าให้มันหายร้อน
อืม
แม่ เสร็จแล้ว
แล้วก็กิน ร้อนไหม
ร้อน
อืมร้อนก็
อืมอร่อย ผักมันก็ไม่ให้เท่าไหร่
อ๋ออันนี้โรงงาน ชอบมาสั่งกินใช่ไหม
อืม
หมดแล้วนะพี่ฟิวมันน่ะหมดแล้วนะ
แม่
เมื่อกี้แกล้างถ้วยล้างจานไปแล้ว มันเยอะไป ว้า
แม่อะไรอ่ะ
ไหนปลาหมึก นะคะ อืมอืม
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่นี่หยุด
อืมยืดยืดบอก
เหนียวเหนียว
อืม
แม่เขียนแล้ว ไม่เขียนแล้วหนูน่ะ
อืม
แม่จ๋า
จ้ะ
เขียนแล้ว
อันนั้นง่ายแกะง่าย เอ้า
แม่จ๋า ถูกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ตักให้แป๊บนึง
แม่หนึ่งห้าหกแปดแปดเก้าสิบ
โอเค เฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวล้มนะ
เฮ้ย พูดได้แล้ว
เออวะมึงไม่กินอ่ะ
ก็จะลองกิน
โอ้ท่านได้กิน เอาไปใกล้ๆก็
แม่จ๋า
เฮ็ดมือสินะจ๊ะเอาเอาเอาถ้วยวางลงแล้วก็เฮ็ดมือสิ
แม่ถูกแล้ว
โฟกัสเออ คำโต
แม่
ๆฮะ
น้อยเลย
เออร้อนเลยเด้อ
อืม